สวัสดีค่ะ เฟิร์นฝ่ายการตลาดบริษัท SP Logistics ค่ะ และวันนี้นะคะเราอยู่กับ
สวัสดีค่ะ นิฝ่ายขายบริษัท SP Logistics ค่ะ
ทุกคนจำกันได้ไหมคะ ชั้นวางตัวนี้ Long Span Shelf ที่เคยรีวิวไปเมื่อครั้งที่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ รอบที่แล้วลูกค้าสั่งแค่โซนเดียวค่ะ แต่ว่ารอบนี้คือสั่งเต็มโกดังเลยค่ะ
สงสัยกันไหมคะทำไมลูกค้าถึงจำเป็นต้องใช้ชั้น Long Span Shelf ถ้างั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ทางฝ่ายขายของเรานะคะ เป็นคนมาให้คำตอบกันค่ะ
เพราะลูกค้าต้องการวางสินค้าขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้าง โดยไม่อยากจะใช้พาเลทเราจึงแนะนำ Long Span Shelf ให้ลูกค้าค่ะ
ใช้โครงสร้าง Selective Rack แต่เสริมด้วยแผ่นเหล็ก แผ่นไม้ หรือแผ่นตะแกรงแบบนี้เราจะเรียกว่า Long Span Shelf นะคะ ขอขอบพระคุณลูกค้านะคะ ที่ไว้วางใจในชั้นวางสินค้าของเราค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากติดตั้งชั้นวางสินค้าในคลังของท่านนะคะ ทางเรานะคะมีบริการออกแบบให้คำปรึกษาวัดพื้นที่หน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ลูกค้าท่านใดสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางนี้นะคะ